สวัสดีสื่อมวลชนแล้วก็ พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่กำลังติดตามการแถลงข่าว นะครับในประเด็นนี้ที่คุณสุภโชติชัยสัตย์ได้แถลงไป ที่กำลังรับฟังรับฟังอยู่ทางบ้านนะครับวันนี้ผมในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชนในฐานะผู้นำฝ่ายค้าน มีข้อเรียกร้อง ที่อยากจะส่งต่อถึงนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารชินวัตร ในฐานะที่ท่านเป็นประธานกพช หรือคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติที่วันนี้ท่านมีอำนาจเต็มครับในการหยุดยั้งขบวนการต่างๆเหล่านี้ที่พวกเราตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยว่าจะเป็นขบวนการในการขูดรีดขูดเนื้อประชาชนเป็นขบวนการในการฟอกเขียว เอื้อผลประโยชน์ให้กับกลุ่มธุรกิจพลังงานหรือไม่ ตามที่คุณสุภโชติได้แถลงไปแล้วผมเชื่อว่าเป็นเนื้อหาสาระในรายละเอียดที่เราเห็นถึงความผิดปกติที่ชัดเจนเป็นอย่างยิ่ง ในเรื่องของการที่ไม่มีการประมูลต่างๆว่าจะเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนครับ แต่ก่อนที่ผมจะพูดต่อในเนื้อหาในส่วนของข้อเสนอที่อยากจะให้นายกรัฐมนตรีเร่งดำเนินการครับ ผมคิดว่าพวกเราควรจะต้องย้อนกลับมาดูโจทย์ใหญ่ในประเทศนี้ในช่วงสิบปีที่ผ่านมา ทุกท่านครับในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงในถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในขณะที่ประชาชนคนไทยทุกคนครับ ตอนนี้เรามีมีหนี้สินล้นพ้นตัวตัวเลขหนี้ครัวเรือนครัวเรือนพุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ต่อ จี ดี พี ประชาชนคนหาเช้ากินค่ำ ต้องผ่อนรถผ่อนบ้านมีรายได้ไม่พอรายจ่าย สิบปีที่ผ่านมาครับ หนี้ครัวเรือนของภาคประชาชนสูงขึ้นสูงถึงหกล้านล้านบาทเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกันเจ้าสัวที่รวยที่สุดห้าสิบคนแรกในประเทศนี้มีความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นสองล้านล้านบาท ผมคิดว่าตัวเลขที่เรียบง่ายแบบนี้ครับกำลังสะท้อนถึงปัญหาเชิงโครงสร้างทางด้านเศรษฐกิจและสังคมในประเทศเราที่เพิ่มช่องว่างแห่งความเหลื่อมล้ำมากขึ้นทุกวันทุกวัน พวกเรายังอยากยืนยันครับว่าพรรคประชาชนเราไม่ได้ค้านกลุ่มทุนตราบใดที่กลุ่มทุนเหล่านั้นสามารถส่งออกสินค้าและบริการเพิ่มมูลค่าให้กับระบบเศรษฐกิจไทยดึงดูดเม็ดเงินจากต่างประเทศกลับเข้ามาหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจในประเทศ พวกเราพร้อมสนับสนุนครับและเป็นหน้าที่ของรัฐบาลทุกชุดที่จะต้องสนับสนุนกลุ่มทุนเหล่านั้นให้เติบโตในเวทีโลก แต่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ในประเทศนี้ก็คือกลุ่มทุนที่กำลังเอารัดเอาเปรียบประชาชนสูบเลือดสูบเนื้อจากพ่อแม่พี่น้องประชาชน ถ่างช่องว่างแห่งความเหลื่อมล้ำมากขึ้นทุกวันทุกวัน ดังที่พวกเราได้ยกตัวอย่างไปแล้วว่ากลุ่มทุนพลังงานก็เป็นกลุ่มหนึ่งในกลุ่มทุนเหล่านั้นที่ทำให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนต้องเสียค่าไฟที่แพงกว่าความเป็นจริงโดยที่ไม่มีความจำเป็นแต่เงินทุกบาททุกสตางค์นั้นกำลังไหลกลับเข้าสู่กระเป๋าของเจ้าสัว สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ตั้งแต่พรรคก้าวไกลจนถึงพรรคประชาชนในปัจจุบันเราสื่อสารมาโดยตลอดครับว่าแผนพลังงานแห่งชาติของประเทศไทย มีการวางแผนการผลิตไฟฟ้าที่สูงกว่าความเป็นจริงถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุด ยกตัวอย่างตัวเลขล่าสุดครับในเดือนกันยายนที่ผ่านมา มีโรงไฟฟ้า ไอ พี พี หรือโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ เจ็ด ใน สิบสาม โรงที่ไม่ได้เดินเครื่องการผลิตแต่ประชาชนทุกคนครับยังต้องเสียค่าไฟให้กับโรงไฟฟ้าที่ไม่ได้เดินเครื่องเหล่านั้นสูงถึง สองพันสี่ร้อย ล้านบาท ทุกท่านลองหารจำนวนครัวเรือนในประเทศไทยครับ ยี่สิบ กว่าครัวเรือนแปลว่าในเดือนกันยายนที่ผ่านมาบ้านทุกหลังในประเทศไทยกำลังจะต้องเสียค่าไฟแพงกว่าความเป็นจริงเดือนละ หนึ่งร้อย บาทต่อหลังคาเรือนไปเข้ากระเป๋าเจ้าสัวโดยไม่มีความจำเป็น แล้วเรื่องนี้ที่เรายกตัวอย่างโรงไฟฟ้า ไอ พี พี โรงไฟฟ้าขนาดใหญ่เพราะอะไรครับ ท่านจะมาอ้างว่าต้องการทำพลังงานสะอาดหมุนเวียนเพิ่มขึ้นในประเทศ ไม่ได้เพราะในขณะนี้โรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่เป็นแกนหลักการผลิตไฟฟ้าที่สำคัญของประเทศ ก็ยังไม่ได้เดินเครื่องอยู่ ดังที่สสสุประโชติได้บอกไปแล้วว่าถ้าท่านอยากสนับสนุนในเรื่องของพลังงานสะอาด Direct พี พี เอ หรือสัญญาซื้อขายโดยตรงระหว่างผู้ต้องการใช้ไฟฟ้าพลังงานสะอาดกับผู้ที่ต้องการขายสามารถทำได้โดยตรงอยู่แล้วไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง ให้สัญญาสัมปทานที่ไม่มีการประมูลแบบนี้ให้เกิดขึ้นมาอีก ผมมีกราฟกราฟหนึ่งตัวเลขตัวหนึ่งครับที่อยากจะนำเสนอให้ทุกท่านเห็นถึงความชัดเจน กราฟนี้แสดงให้เห็นถึงราคาพลังงานหมุนเวียนครับไม่ว่าจะเป็นพลังงานลมหรือพลังงานแสงอาทิตย์ที่ราคาตลาดลดลงทุกปี รัฐบาลทั่วโลกครับกำลังรับซื้อพลังงานสะอาดที่ถูกกว่าสิ่งที่รัฐบาลไทยกำลังมอบสัมปทานให้กับเจ้าสัวกลุ่มทุนพลังงานในประเทศ ยกตัวอย่างในส่วนของพลังงานแสงอาทิตย์ครับ ตอนนี้ในขณะที่กฟผ.มีโครงการ floating solar หรือโซล่าลอยน้ำผลิตได้ที่ต้นทุนหน่วยละบาทห้าสิบสตางค์แต่กกพ.กำลังเคาะ ให้รัฐบาลรับซื้อ พลังงานแสงอาทิตย์ในราคาหน่วยละสองบาทยี่สิบสตางค์แพงกว่ากันถึงหน่วยละเจ็ดสิบสตางค์ นี่คือสิ่งหนึ่งที่กำลังสะท้อนให้เห็นครับว่า รัฐบาลในปัจจุบันกำลังจะใช้นโยบายของรัฐการให้สัมปทานที่ไม่มีการแข่งขันอย่างเป็นธรรมเพื่อที่จะเอื้อผลประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนบางกลุ่มหรือไม่ เส้นปะที่ทุกท่านเห็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นเส้นสีฟ้าหรือเส้นสีแดงครับคือเส้นปะที่กกพ.ออกมาขีดว่าเราต้องรับซื้อพลังงานราคาพลังงานหมุนเวียนต่อจากนี้ในอนาคตที่สูงกว่าราคาตลาดที่มีแนวโน้มลดลงทุกปีทุกปี สิ่งนี้ทำให้เกิดอะไรขึ้นครับ เราได้คำนวณออกมาว่าเฉพาะในส่วนของ สามพันหกร้อย เมกะวัตต์ที่สสสุประโชติได้นำเสนอไปแล้วกำลังจะทำให้ประชาชนคนไทยครับต้องรับซื้อ ไฟฟ้าที่สูงเกินจริงถึง สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านบาทต่อปี คิดเป็นตลอดอายุสัมปทาน ยี่สิบห้า ปีครับ หนึ่งแสน กว่าล้านบาท ผมย้ำอีกครั้งนะครับทุกท่าน หนึ่งแสน กว่าล้านบาท ที่ตอนนี้ถ้ารัฐบาลชุดปัจจุบัน นายกรัฐมนตรีไม่ออกมาหยุดยั้งขบวนการสูบเลือดสูบเนื้อประชาชนแบบนี้ อีก ยี่สิบห้า ปีข้างหน้า เรากำลังจะ มอบเงิน ออกจากกระเป๋าของพี่น้องประชาชนที่วันนี้มีหนี้สินล้นพ้นตัวไปเข้ากระเป๋าเจ้าสัวโดยที่ไม่มีความจำเป็น นอกจากในส่วนของ สามพันหกร้อย เมกะวัตต์ที่ผมได้กล่าวไปแล้ว ในส่วนของ ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์ เช่นเดียวกันครับ ที่สัมปทานสิ้นสุดไปแล้ว ขณะนี้เราได้คำนวณออกมาเฉพาะในส่วนของไฟฟ้าพลังงานลมและพลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์ เกิดความเสียหายเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ก็คือ เก้าหมื่น กว่าล้านบาท ตลอดอายุสัญญา สามสิบ ยี่สิบห้า ปี ผมย้ำอีกครั้งว่าตัวเลขตรงกลางที่ทุกท่านเห็นคือความเสียหายที่เกิดขึ้นไปแล้ว จากสัมปทานที่ผ่านไปแล้วในล็อต ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์ ส่วน สามพันหกร้อย เมกะวัตต์ ด้านขวามือของทุกท่าน อีกแสนกว่าล้านเรายังสามารถที่จะหยุดยั้งได้ อยู่ที่เจตจำนงและการใช้อำนาจที่ถูกต้องของรัฐบาลชุดนี้ รวมถึงท่านนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารชินวัตร ซึ่งนายกรัฐมนตรีครับจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ ขบวนการที่พวกเราได้ชี้ไปเห็นแล้วว่าให้เห็นแล้วว่าเริ่มตั้งแต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ส่งต่อผ่านรัฐบาลเศรษฐามายังรัฐบาลแพทองธาร พวกเราได้อภิปรายเรื่องนี้ในการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาของครม.ชุดนี้ไปแล้วครับ ท่านนายกรัฐมนตรีก็อยู่ในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา ท่านปฏิเสธความไม่รับรู้ไม่รับผิดชอบไม่ได้ และผมยังอยากย้ำอีกครั้งว่าตัวท่านเป็นประธานกพช ท่านมีอำนาจเต็มในการหยุดยั้งขบวนการดังกล่าว ข้อเรียกร้องที่ผมอยากจะส่งต่อถึงนายกรัฐมนตรีครับ ประกอบไปด้วยสองข้อด้วยกัน ที่ผมเชื่อว่าเป็นข้อเรียกร้องที่เรียบง่าย ท่านสามารถใช้อำนาจเต็มที่ท่านมีอยู่ หยุดยั้งขบวนการสูบเลือดสูบเนื้อของประชาชนในวันนี้ได้ทันทีครับ ข้อแรกก็คืออยากให้ท่านยกเลิก การรับซื้อพลังงานไฟฟ้าหมุนเวียน ยุติในเรื่องของการดำเนินการการให้สัมปทาน ไฟฟ้าหมุนเวียน สามพันสองร้อย เมกะวัตต์ครับ อีกส่วนหนึ่งในส่วนของสัญญาสัมปทาน ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์ที่ดำเนินการผ่านไปแล้ว ตอนนี้เหลืออยู่ราวๆ สองพัน กว่าเมกะวัตต์ที่ยังไม่มีการเซ็นสัญญาลงนามให้เริ่มการรับซื้อไฟฟ้าและสร้างโรงไฟฟ้า สสสุประโชติได้กล่าวไปแล้วครับว่าตามเงื่อนไขของกพช.มีการระบุไว้ชัดเจนว่าถ้ายังไม่มีการเซ็นสัญญาเป็นอำนาจเต็มของกพช.ที่จะเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขหรือยกเลิกโครงการได้ ดังนั้นผมในฐานะผู้นำฝ่ายค้านอยากจะส่งต่อข้อเรียกร้องไปยังนายกรัฐมนตรีให้ดำเนินการทั้งสองข้อนี้โดยเร็วครับ และนอกเหนือจากข้อเรียกร้องที่เราส่งต่อไปยังรัฐบาลแล้วพรรคประชาชนอยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนครับรวมถึงสื่อมวลชนให้ร่วมกันติดตามวาระนี้อย่างจริงจัง ให้เป็นวาระทางสังคมยุติกระบวนการในการสูบเลือดสูบเนื้อประชาชนอีกแสนกว่าล้านบาทต่อจากนี้อีกยี่สิบห้าปีอย่าให้ขบวนการแบบนี้เดินหน้าต่อไปอีก และนอกจากการที่พวกเราจะเชิญชวนให้ทุกท่านติดตามวาระต่างๆเหล่านี้แล้วพรรคประชาชนยินดีเป็นเจ้าภาพครับเรายินดีทำตัวเป็นแพลตฟอร์มเพื่อสนับสนุนให้เอกชนที่เสียประโยชน์จากการเข้าร่วมขอรับสัมปทานในครั้งนี้ที่มีการกีดกันไม่ให้มีการประมูลถ้าท่านเสียประโยชน์ต่างๆเหล่านั้นติดต่อมาที่พรรคประชาชนเราจะร่วมดำเนินการเพื่อที่เตรียมคดีฟ้องร้องต่อศาลปกครองเพื่อดำเนินการยุติขบวนการแบบนี้อย่างถึงที่สุดในทุกๆช่องทาง ทุกท่านครับผมยังอยากย้ำอีกครั้งก่อนที่จะจบการแถลงข่าวในครั้งนี้ว่าพรรคประชาชนไม่ได้ต่อต้านกลุ่มทุนทุกรูปแบบ เรายินดีที่จะสนับสนุนกลุ่มทุนที่สามารถส่งออกสินค้าและบริการที่มีมูลค่าเพิ่มไปยังต่างประเทศได้เพื่อดึงดูดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจไทย แต่เราจะต่อต้านกลุ่มทุนทุกรูปแบบที่ดำเนินการขูดรีดขูดเนื้อประชาชนแอบอิงผลประโยชน์กับการใช้อำนาจรัฐเก็บเงินจาก กระเป๋าของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเข้ากระเป๋าของเจ้าสัวอย่างไม่เป็นธรรม และนอกเหนือจากกลุ่มทุนพลังงานไฟฟ้าแล้วตอนนี้พรรคประชาชนยังมีการเดินหน้าในส่วนของการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยครับนั่นก็คือในโครงการนักสืบทุนเทา ที่ทุกท่านสามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดได้ในทุกๆช่องทางโซเชียลมีเดีย นะครับ Facebook แฟนเพจของพรรคประชาชนที่เรามีการเปิดศูนย์รับเรื่องร้องเรียนครับ ที่ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนแจ้งเรื่องเข้ามาใน Traffy Fondue เจอสินค้าและบริการจากต่างประเทศที่ไม่ได้รับมาตรฐานมอก.ไม่ได้รับมาตรฐานอย.ต่างๆไม่ได้ปฏิบัติตามกฎหมายไทย เอารัดเอาเปรียบการแข่งขันของผู้ประกอบการไทยที่เรามีต้นทุนสูงกว่า ถ้าท่านใดเจอ สินค้าแบบนั้นนะครับทุนเทาจากต่างประเทศแจ้งเรื่องเข้ามาเราพร้อมจะเป็นเจ้าภาพในการร่วมแก้ไขปัญหานี้ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ วันนี้สำหรับในการแถลงข่าวในเรื่องของ ขบวนการฟอกเขียวการให้สัมปทานไฟฟ้ากับกลุ่มทุนพลังงานผมขอจบการแถลงข่าวแต่เพียงเท่านี้ครับแล้วก็ก่อนที่จะเปิด ให้ตั้งคำถามอื่นๆผมอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนและก็สื่อมวลชนได้ตั้งคำถามเฉพาะในส่วนของเนื้อหาในส่วนนี้ที่วันนี้เราอยากจะสื่อสาร เป็นหลักก่อนนะครับแล้วส่วนประเด็นอื่นๆก็เดี๋ยวค่อยว่าตามมาครับเชิญได้เลยครับ
คุณคะที่ที่บอกว่าเหมือนมีผู้ประกอบการที่เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรอย่างเงี้ คือเขามีการสื่อสารมาทางพรรคอะไรยังไงอะคะ
ครับที่ผ่านมาพวกเราติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอดอยู่แล้วครับแล้วก็เห็นได้จากไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ไม่มีการออกประกาศหลักเกณฑ์มาล่วงหน้านะครับคัดเลือกผู้เข้าร่วมสัมปทานเสร็จแล้วค่อยออกประกาศตามหลังสะท้อนให้เห็นว่าการวิธีการดำเนินการแบบนี้เนี่ยเอื้อให้เกิดการใช้ดุลพินิจของผู้คัดเลือกเอกชนที่จะได้รับสัมปทาน นะครับแล้วค่อยออกประกาศตามหลังนะครับกับอีกส่วนหนึ่งก็เป็นในเรื่องของที่เราเห็นความผิดปกติในการกีดกันรัฐวิสาหกิจ นะครับไม่ให้มีการเข้ารับสัมปทานในส่วนนี้ทั้งๆที่ อย่างการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยสามารถผลิตพลังงานแสงอาทิตย์นะครับได้ที่หน่วยละบาทห้าสิบนะครับผ่านการทำโซล่าลอยน้ำที่เขื่อนสิรินธรข้อผิดสังเกตข้อผิดปกติต่างๆเหล่านี้จึงเป็นที่มาที่พวกเราเห็นถึงขบวนการนะครับที่กำลังจะเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนบางกลุ่มก็เลยเป็นที่มาของการแถลงข่าวในวันนี้ครับ
แต่ว่าในส่วนตัวของผู้ประกอบการที่เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมมา มีติดต่อเข้ามาทางพรรคบ้างไหมคะ
ครับข้อมูลในส่วนนี้ผมเชื่อว่าวันนี้ที่มีการแถลงข่าวออกไปเดี๋ยวจะมีการประสานกลับมาอย่างแน่นอนนะครับเพราะผมก็เชื่อว่าผู้ประกอบการหลายๆคนที่ต้องการการแข่งขันอย่างเป็นธรรมเนี่ยบางทีอาจจะยังไม่รับรู้รับทราบช่องทางในการประสานว่าควรจะต้องประสานไปที่หน่วยงานไหน นะครับในขณะเดียวกัน ถ้า สมมุติผมเป็นผู้ประกอบการที่อยากจะเข้าไปขอรับสัมปทานในส่วนนี้และเห็นความผิดปกติในการเปิด ในการดำเนินการให้สัมปทานแบบนี้เนี่ยผมเองก็อาจจะไม่มีความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลในชุดปัจจุบัน นะครับเพราะนั้นวันนี้พรรคประชาชนยินดีที่จะเป็นช่องทางนะครับในการรับเรื่องต่างๆเหล่านั้น ก็เป็นที่มาที่เป็นวัตถุประสงค์ในการแถลงข่าววันนี้ที่จะเปิดให้ผู้ประกอบการทุกรายแจ้งเรื่องเข้ามาได้ครับ ครับ
ค่ะ ดิฉันชื่อสุภัตราลือชานะคะ จากหนังสือพิมพ์การเมืองชุมชนนะคะ อยากจะเรียนถามว่าค่าเงินบาทที่มีการเปลี่ยนไปจนเงินบาทแข็งนี่จะมีผลต่อเรื่องของค่าไฟฟ้าในปัจจุบันที่ประชาชนควรจะได้รับ การลดราคาอะไรบ้างไหมคะ
ครับจริงๆก็อาจจะมีส่วนในส่วนของ ราคาเชื้อเพลิงที่เราต้องนำเข้ามาใช้ในการผลิตไฟฟ้านะครับแต่ว่าเรื่องนั้นอย่างที่ ผมได้นำเรียนไปว่าเนื้อหาสาระวันนี้ปัจจัยหลักคือในเรื่องของการดำเนินนโยบายของภาครัฐที่เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนในส่วนของค่าเงินบาทอะไรต่างๆหลายๆอย่าง ปัจจัยอาจจะเป็นปัจจัยที่รัฐบาลอาจจะควบคุมไม่ได้นะเพราะนั้นเนี่ยวันนี้เราต้องการพุ่งเป้าไปที่ปัจจัยที่รัฐบาลเนี่ยสามารถควบคุมได้โดยตรงก็คือเรื่องหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกเอกชนที่มาเป็นผู้ผลิตไฟฟ้านะครับที่กำลังจะสร้าง ระบบการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมแล้วก็กำลังจะทำให้ค่าไฟของพ่อแม่พี่น้องประชาชนแพงขึ้นเป็นการสูบเงินออกจากกระเป๋าของพ่อแม่พี่น้องประชาชนไปให้ประโยชน์กับกลุ่มทุนบางกลุ่มครับ
คุณเทนคะที่เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรียกเลิกการรับซื้อไฟฟ้าตัวเพิ่มเติม สามพันหก ร้อยกว่าเมกะวัตต์ไอ้ตรงนี้มันมีกรอบเวลาไหมคะว่าจะต้องออกคำสั่งวันไหนอย่างไร
เท่าที่ผมรับทราบมาล่าสุดก็คือกระบวนการการให้สัมปทานจะสิ้นสุดภายในสิ้นปีนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังอยากยืนยันอีกครั้งว่าตอนนี้นายกในฐานะประธานกพช.สามารถยุติในเรื่องของการให้สัมปทาน สามพันหกร้อย เมกะวัตต์ล็อตหลังได้ทันที และไม่เพียงแค่ สามพันหกร้อย เมกะวัตต์ ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์ที่ผ่านกระบวนการสัมปทานไปแล้วเนี่ย ยังมี สองพัน กว่าเมกะวัตต์ที่ยังไม่มีการลงนามการรับซื้อ เอ่อยังไม่มีการลงนามในสัญญาการรับซื้อไฟฟ้า เพราะนั้นตามเงื่อนไขปัจจุบันของกพช.ก็สามารถที่จะยุติ นะครับไม่ดำเนินการการรับซื้อพลังงานไฟฟ้าหมุนเวียนในก้อนเอ่อในก้อน ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์ในส่วน สองพัน กว่าเมกะวัตต์ที่เหลือได้เช่นเดียวกันครับ
คือต้องทำภายในสิ้นปีนี้ไม่อย่างนั้นสัมปทานก็จะต่อไปอีก ยี่สิบห้า ปี
ครับก็ภายหลังจากผ่านกระบวนการการให้สัมปทานไปแล้วก็ยังต้องมีกระบวนการในการลงนามในสัญญาอีกนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่า สิ่งที่เราจำเป็นที่ออกมาเรียกร้องในวันนี้เพราะว่าเราต้องการให้หยุดยั้งกระบวนการต่างๆเหล่านี้โดยเร็วที่สุดครับ
ประเด็นการเมืองต่อใช่ไหมคะ
ครับงั้น
มีมีประเด็นเรื่องนี้ต่อไหมคะ
ครับถ้าไม่มีประเด็นในส่วนของวันนี้ที่แถลงข่าวแล้วก็เดี๋ยวเชิญประเด็นอื่นๆได้เลยครับ
มีประเด็นที่กกตตั้งคณะกรรมการสอบคำร้องยุบพรรคเพื่อไทยกับหกพรรคพรรคร่วมอะค่ะปมที่คุณทักษิณครอบงำพรรคแล้วก็เหมือนมีรายงานข่าวมาว่าเนื่องจากเห็นว่าคำร้องมีมูลประเด็นนี้คุณเท้งมองยังไงบ้างคะ
เรื่องของการตีความว่ามีมูลไม่มีมูลก็เป็นอำนาจหน้าที่ขององค์กรอิสระและก็หน่วยงานต่างๆนะครับแต่ว่าพรรคประชาชนเราก็ยังอยากยืนยันในอีกครั้งในเรื่องของหลักการที่เราไม่เห็นด้วยกับระบบการเมืองที่ยุบพรรคการเมืองได้โดยง่ายเกินไปนะครับเรายังอยากยืนยันในเรื่องของพรรคการเมืองในระบบการเมืองที่ดีควรจะต้องเกิดได้เกิดง่ายอยู่ได้แล้วก็ตายยากนะครับ เราเองก็มีการเสนอร่างแก้ไขพรบพรรคการเมืองนะครับในส่วนของโทษยุบพรรคการเมืองนะครับให้มีมาตรฐานเป็นไปตามหลักสากลรวมถึงร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญรายมาตราต่างๆซึ่งกฎหมายหลายๆฉบับแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่า ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือรัฐบาลเราสามารถผลักดันได้ร่วมกัน นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้เป็นการจะบอกว่าเรา ใช้วิธีการในการที่ต้องไปจับมือทำงานกับรัฐบาลนะครับทุกอย่างที่เป็นการตรวจสอบอย่างวันนี้ที่เราออกมาแถลงข่าวอะไรที่เป็นวาระในการตรวจสอบเรายินดีเราพร้อมและเราจะทำอย่างเต็มที่ในการตรวจสอบรัฐบาลแต่ในบางเรื่องที่จำเป็นที่จะต้องทำให้ระบบการเมืองของประเทศดีขึ้นที่ต้องใช้ความร่วมไม้ร่วมมือกับทุกฝ่ายพรรคประชาชนก็พร้อมที่จะทำงานร่วมกับทุกพรรคได้เช่นเดียวกันครับ
มองสถานการณ์การเมืองมันจะไปถึงจุดที่มีการยุบพรรคเพื่อไทยรวมไปถึงพรรคร่วมรัฐบาลขนาดนั้นไหมคะ
ถ้าเป็นความเห็นส่วนตัวของผมเองและผมก็คิดว่าพรรคประชาชนเองด้วยเราไม่อยากเห็นให้สถานการณ์ไปถึงจุดนั้นถึงแม้เราจะเป็นขั้วตรงข้ามทางการเมืองนะครับอยู่คนละฝ่าย แต่เราไม่เรายังอยากยืนยันในหลักการว่าเราไม่เห็นด้วยกับการที่มีการฟ้องร้องนะครับในเรื่องของคดียุบพรรคซึ่งอาจจะคาดคะเนได้ว่าเป็นการสร้างอำนาจต่อรองทางการเมืองบางอย่างหรือเปล่ามาเป็นชนะติดหลังทางการเมืองบางอย่างหรือเปล่านะครับเพื่อให้กลุ่มการเมืองบางกลุ่มกลุ่ม พลังบางกลุ่มกลุ่มอำนาจบางกลุ่มเนี่ยมีอำนาจในการต่อรอง กับฝั่งของพรรคเพื่อไทย นะครับซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยก็กลับมาที่หลักการเดิมพวกเราไม่เห็นด้วยแล้วก็ไม่อยากเห็นนะครับสิ่งที่จะทำให้นำไปสู่การยุบพรรคเพื่อไทยในอนาคตครับ
ค่ะขออนุญาตค่ะ ค่ะในเรื่องที่นำเสนอในวันนี้ค่ะ ในระบบของทางสภาเนี่ยทางท่านจะนำไปอภิปรายด้วยไหมคะ
ในช่วงประชุมสภาสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีเรื่องของกระทู้สดนะครับยังไงผมเองก็จะนำเรื่องของกระบวนการฟอกเขียวสัมปทานไฟฟ้าในส่วนนี้ไปตั้งกระทู้สดแน่นอนก็หวังว่าท่านนายกรัฐมนตรีถ้าไม่ติดภารกิจอื่นก็อยากให้ท่านเข้ามาตอบชี้แจงเพราะว่าท่านเองเป็นประธานกพชนะครับในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะแต่ถ้าติดภารกิจจริงก็ยังอยาก มอบหมายให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องมาตอบชี้แจงในที่ประชุมสภาครับ
ค่ะแล้วแล้วท่านคิดว่าเขาจะสามารถชี้แจงที่คำถามที่เกิดขึ้นได้ไหม
ก็ต้องรู้ต้องต้องรอดูคำชี้แจงนะครับซึ่งวันนี้ถ้าผมบอกไปล่วงหน้าก่อนก็จะเหมือนเป็นการตัดสินรัฐบาลล่วงหน้านะครับก็คิดว่ายังอยากใช้กลไกในสภาผู้แทนราษฎรตั้งคำถามอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ให้โอกาสรัฐบาลในการชี้แจงก่อนครับ
ครับขออนุญาตเรื่องเอ่อรัฐบาลเตรียมเก็บค่าธรรมเนียมรถติดนะครับ เรื่องนี้พรรคประชาชนมองไงบ้างที่เอาเงินไปตั้งกองทุนในการซื้ออ่าสัมปทานรถไฟฟ้าคืนมาครับ มองว่าจะสำเร็จไหมแล้วก็จะช่วยแก้รถติดไหม
ครับ ในส่วนของหลักการภาพรวมนะครับในการเก็บค่าธรรมเนียมรถติดหรือว่า congestion charge นะครับซึ่งจริงๆตัวอย่างในต่างประเทศนะครับอย่างเช่นนโยบาย ยู เลส ของที่ ลอนดอนเนี่ยก็สามารถดำเนินการได้นะครับและโดยหลักการผมเองคิดว่าเราไม่ได้คัดค้านในส่วนนี้เพียงแต่ว่า ที่มาที่ไปนะครับของการเก็บกองทุนในส่วนนี้เพื่อเอาไปใช้จ่ายกับเรื่องอะไรเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนช่วยตั้งคำถามตอนนี้ปัญหาหลักๆของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคือในเรื่องของ last mile นะครับหรือว่าในช่วงของในในเรื่องของระบบขนส่งสาธารณะจากหน้าบ้านไปจนถึงขนส่งสายหลัก พูดง่ายคือจากหน้าบ้านไปถึงรถไฟฟ้านะครับวันนี้ถ้ารัฐบาลเร่งดำเนินการเก็บนะครับในส่วนนี้เพื่อที่จะเอาเงินไปซื้อสัมปทานคืนเนี่ยผมคิดว่าในมุมหนึ่งก็ไม่เป็นธรรมกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเพราะเขาไม่สามารถที่จะเดินทางออกจากหน้าบ้านไปถึงรถไฟฟ้าได้ สิ่งหนึ่งที่สำคัญกว่าณตอนนี้ผมคิดว่าเป็นในเรื่องของการที่จัดสรรเงินอุดหนุนไปให้กับระบบขนส่ง feeder นะครับเส้นเลือดฝอยที่ออกจากหน้าบ้านไปถึงรถไฟฟ้าสายหลักต่างๆนะครับและในอนาคตนะครับถ้าจะมีการพิจารณาเก็บในเรื่องของค่าธรรมเนียมรถติดตามแนวรถไฟฟ้าเนี่ยก็อาจจะพิจารณาได้ในอนาคต นะครับ
หมายความว่าพรรคประชาชนเห็นด้วย แต่ว่าคิดว่าไม่ควรจะเริ่มต้นในเร็ววันนี้หรือเร็วๆนี้ใช่ไหมครับควรลงทุนกับ feeder มากกว่า
ใช้คำว่าไม่ได้ค้านในเชิงหลักการนะครับแต่ว่าที่ผมยังไม่อยากใช้คำว่าเห็นด้วยนะตอนนี้เพราะว่าสุดท้ายทุกอย่างอยู่ที่บริบทต่างๆทั้งในเรื่องของจังหวะเวลานะครับในเรื่องของบริบทว่า ขนส่งสาธารณะเส้นเลือดฝอย feeder เนี่ยพร้อมให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนหรือยังถ้าเร่งดำเนินการณวันนี้เลยในตอนนี้เลยเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าไม่เป็นธรรมกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เขาออกจากหน้าบ้านไปยังรถไฟฟ้าไม่ได้สุดท้ายเขาก็ต้องใช้รถอยู่ดี นะเพราะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็ยังอยากให้รัฐบาลกลับมาทบทวนให้มีความรอบคอบมากขึ้นก่อนที่จะดำเนินการครับ
แล้วหลังจากนี้ถ้ากระบวนการเร่ กที่พรรคได้คิดเห็นว่าควรจะเริ่มต้นจาก feeder ก่อน หลังจากนั้นรัฐบาลควรทำยังไงต่อกับการเดินหน้านโยบายแนวทางการเก็บค่าธรรมเนียมรถติดครับ
ในในเรื่องของขนส่งสาธารณะผมอยากให้มองเป็นภาพรวมในระบบนะครับเครื่องไม้เครื่องมือในการเก็บค่าธรรมเนียมรถติดเนี่ยเป็นแค่เครื่องไม้เครื่องมือหนึ่งที่ในมุมหนึ่งอาจจะเป็นสร้างแรงกระตุ้นให้ประชาชนเนี่ยเข้ามาใช้ขนส่งสาธารณะมากขึ้นแต่ถ้าจะพูดในภาพรวมทั้งระบบเนี่ยผมคิดว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเป็น เป็นกลไกที่สำคัญของรัฐที่ผ่านมาเรายังไม่เห็นการขยับเขยื้อนจากรัฐบาลที่เอาจริงเอาจังเรื่องนี้นะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นในเรื่องของพรบขนส่งทางบกนะครับที่พรรคประชาชนได้เสนอเข้าสู่สภาเพื่อที่จะกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นทุกจังหวัดสามารถที่จะจัดทำสายรถเมล์นะครับระบบขนส่งเส้นเลือดฝอยต่างๆเหล่านี้ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ แต่รัฐบาลก็คว่ำร่างไป รวมถึงการจัดสรรงบประมาณเงินอุดหนุนต่างๆให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้สามารถดำเนิน นโยบายต่างๆเหล่านี้ได้อย่างเช่นรถเมล์ อี วี รถเมล์ไฟฟ้าขนส่งสาธารณะทั่วทุกจังหวัดทั่วทั้งประเทศนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่ามีความจำเป็นมากกว่าที่ต้องดำเนินการวันนี้นะครับแล้วถ้าขนส่งสาธารณะถูกแก้ปัญหาทั้งระบบเกิดขึ้นแล้วนะครับในอนาคตในส่วนของการเก็บค่าธรรมเนียมรถติดจะดำเนินการอย่างไรเนี่ยพิจารณาในอนาคตได้ครับ
คิดว่าการทำนโยบายเนี้ยเหมาะกับบริบทของประเทศไทยไหมครับ อย่างต่างประเทศเนี้ยส่วนใหญ่คือ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ลดปริมาณรถติดได้เงี้ยคิดว่าในไทยเราจะถ้าถึงจุดนั้นจริงคิดว่ามันจะเป็นยังไง
ก็เป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าณตอนนี้ถ้ารีบเร่งดำเนินการเลยโดยที่รัฐบาลไม่กลับมาแก้ปัญหาเส้นเลือดฝอยก่อนซึ่งเป็นปัญหาจริงๆนะครับกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนที่ทำให้เขาต้องไปซื้อรถส่วนตัวเองในการเดินทางเนี่ย ผมเองก็คิดว่าพวกเราสามารถตั้งคำถามได้ว่าการที่คุณกำลังจะออกนโยบายแบบนี้เก็บเงินจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนแล้วไปซื้อสัมปทานคืนเนี่ยเอ่อมันจะเป็นนโยบายในการเอื้อกลุ่มทุนอีกหรือไม่นะผมคิดว่าเราสามารถตั้งคำถามแบบนี้ได้นะครับ
ถ้ามองข้าม step ไปสุดท้ายครับ คิดว่าถ้าสมมุติว่าโครงการนี้มันเกิดขึ้นจริงแล้ว คิดว่ารัฐบาลควรเอาเงินไปซื้อสัมปทานของสายสีไหนก่อนที่มันจะ
จริงๆจุดเริ่มต้นในส่วนนี้ผมคิดว่าเป็นในเรื่องของการพิจารณาการให้สัมปทานมาในอดีตมากกว่านะครับปัญหาขนส่งสาธารณะในประเทศไทยก็คือในเรื่องของค่าโดยสารร่วมไม่ใช่ตั๋วร่วมนะฮะที่วันนี้เราเสียค่าแรกเข้าซ้ำซ้อนนะเพราะนั้นเนี่ยในส่วนของการต่ออายุสัมปทานไปเรื่อยๆที่เราเคยได้ยินข่าวไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางด่วนเรื่องของรถไฟฟ้าต่างๆเนี่ย ถ้าถึงเวลาคิดว่าในส่วนหนึ่งเมื่อจะสิ้นอายุสัมปทานเนี่ย รัฐบาลที่ที่ดีนะครับผมคิดว่าไม่ควรที่จะหาข้ออ้างที่มาใช้ในการต่ออายุสัมปทานออกไปเรื่อยๆเพราะสุดท้ายสิ่งที่สำคัญมากกว่าก็คือการเอาระบบขนส่งมวลชนทั้งหมดเข้าอยู่ในระบบเดียวกันนะครับ
ค่ะ ถ้าประชาชนเข้าใจในเรื่องหัวใจของการแก้ปัญหาค่ะ ท่านคิดว่าพรบขนส่งทางบกที่เคยได้เสนอเนี่ย จะถอดใจปล่อยวางไหมคะ หรือจะนำมาเสนออีก
ยังไงก็คงผลักดันอย่างต่อเนื่องอย่างเต็มที่นะครับแต่ว่าจริงๆเป็นข้อบังคับในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่บอกว่าญัตติใดที่ตกไปแล้วในสมัยประชุมนั้นก็ไม่สามารถที่จะเสนอได้อีกรวมถึงถ้ารัฐบาลชุดนี้ได้ปฏิเสธร่างพรบขนส่งทางบกที่พรรคประชาชนได้เสนอไปแล้วเนี่ยแล้วเราไม่มีการปรับปรุงแก้ไขเลยเนี่ยผมก็คิดว่าการเสนอเข้าไปอีกบางครั้งก็เป็นการดำเนินการที่อาจจะไม่ได้ทำให้เกิดความคืบหน้าใดๆได้แต่ยังอยากยืนยันครับถ้า บริบทของสังคมเปลี่ยนไปนะครับข้อเรียกร้องในสังคมเปลี่ยนไปรัฐบาลพร้อมเดินหน้าระหว่างนี้ก่อนที่จะเกิดการเลือกตั้งครั้งหน้าเราก็ยังมีกลไกอีกหลายๆช่องทางที่เราพร้อมผลักดันต่อ นะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าแล้วเอ่อเรามีโอกาสได้เข้าไปบริหารนะครับเราก็พร้อมที่จะผลักดันทุกนโยบายที่เราได้นำเสนอมาครับ งั้นวันนี้ขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับขออนุญาตจบการแถลงข่าวครับขอบคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ